สวัสดีครับคุณหมอตุลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณคุณก้องคุณพิมพ์ท่านผู้ชมครับ
ครับคุณหมอครับคุณหมอเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณหมอไปเข้าร่วมการไต่สวนด้วยไปหมายถึงว่าไปรับฟังไปนะฮะในมุมมอง
ติดตามหรือเปล่า
ครับ
ของกระบวนการไต่สวนในคำถามที่มีการถูกซักถามมาในมุมมองคนคุณหมอเองเนี่ยมีมุมมองเรื่องเกี่ยวกับคำตอบของทางแพทย์ที่รักษาคุณทักษิณยังไงบ้างครับ
คืออ่ามีมีคำตอบที่มีความเคลือบแคลงเป็นพิรุธเนี่ยหลายหลายจุดมากเลยครับ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่การรับตัว
ครับ
ค่ะ
การบรรจุเข้าห้องพิเศษแบบผิดกฎกระทรวง
ครับ
นะครับเนื้อหาการที่ ดูก็เหมือนว่ามีหลายหลายช่วงเวลาที่ ทักษิณเนี่ยอาการดีขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ก็ไม่ไม่ยอมประสานกับทางเรือนจำเพื่อรับตัวกลับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าทางทางฝ่ายผู้บริหารและของโรงพยาบาลตำรวจและแพทย์เนี่ย มีความพยายามหาโรคโน้นโรคนี้
ครับ
เพื่อให้ทักษิณได้อยู่ต่อ
ครับ
อ่า
อืม
อ่าก็มีคำถามบอกว่าเนี่ยก็มันก็ดูตรงนี้ก็มีน่าจะหายดีแล้วน่าจะส่งกลับเรือนจำได้น่ามีศักยภาพเขาบอกเขาก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ถามสิครับว่า
ครับ
อ่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถรับภาวะนี้ได้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ครับคุณ
ครับครับมันก็มีพิรุธหลายจุดนะครับ
คุณหมอ ครับแต่ว่าในมุมมองคุณหมอชัดเจนว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตถูกไหมฮะ
อ่าอาจจะมีอาการป่วยแต่ไม่ได้ป่วยวิกฤตแน่นอนครับ
ครับ
อืม
นะฮะ
คำว่าป่วยวิกฤตย้ำเมื่อกี้นะคือถ้าถ้าไม่รักษาแล้วตาย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตัวที่เรือนจำเนี่ยเขาก็ตั้งโจทย์มายืนยันว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ครับ
แต่ปรากฏว่าคนที่มารักษาเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านด้านผ่าตัดหลังผ่าตัดสมอง
ครับ
นะครับแล้วก็โรคหัวใจก็หายไปเลย
ครับ
ค่ะ
การตรวจและการตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจก็ไม่ชัดเจน
ครับ
การการรักษาด้วยยาที่ว่ารักษาขยายหลอดเลือดหัวใจก็ไม่มี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โจทย์ที่บอกว่ามาจากเรือนจำว่าไม่สามารถไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้เพราะว่าเป็น
ครับ
กล้ามเนื้อขาดเลือดจะต้องสวนหัวใจเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
ถูกพิสูจน์โดยการตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วว่ามันไม่มีความจริงเหลืออยู่เลยครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วในแง่ส่วนตัวของคุณหมอเองนะฮะคุณหมอมองว่าการที่คุณทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นการรับโทษครบตามกฎหมายตามที่ศาลสั่งหรือยังครับในมุมมองคุณหมอฮะ
เอ่อไม่ไม่น่าจะครบนะครับ
ครับ
เพราะว่าการที่จะส่งตัว ตามหมายขังเนี่ย
ครับ
หมายขังเนี่ยคือให้อยู่ในเรือนจำถ้าเจ็บป่วยก็ต้องอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งก็ต้องมีมีลูกกรงมีอะไรเหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาโรงพยาบาลตำรวจแถมอยู่ห้องพิเศษไม่ได้อยู่ใน ในอยู่ห้องที่จัดไว้กับผู้ต้องขังตามกฎกระทรวงเนี่ย
ครับ
ก็ย่อมถือว่ามันไม่ใช่เป็นการ ถูก ถูกจำคุกตามหมายขัง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมถือว่า ราชทัณฑ์กับคือเรือนจำกับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามหมายขัง
อืมครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้ไม่มีการปฏิบัติตามหมายขังเลยแม้แต่วันเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่อาจก้าวล่วงได้แต่ผมก็คิดว่าก็น่าจะพิจารณาว่าทักษิณเนี่ยไม่ได้
อืม
ไม่ได้เอ่อถูกจำคุกเลยแม้แต่วันเดียว
ครับ
หมอ
นะครับ
หมอตุล
โทษจำคุกเดิมนี่แปดปีนะครับไม่ใช่หนึ่งปี
ครับ
ค่ะ หมอตุลคะพิมพ์ขอย้อนถามอาการสักนิดค่ะว่าที่หมอตุลตั้งข้อสังเกตเรื่องโรคหัวใจเนี่ยค่ะมี
ครับ
แพทย์ที่ให้ข้อมูลระบุว่ามีอาการนิ้วล็อกแล้วก็เอ็นหัวไหล่ขาดหมอตุลคิดว่าอันนี้คือวิกฤตไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่วิกฤตแน่นอนครับ
แล้ว
ไม่วิกฤต
อืม
ประเด็น
แน่นอนครับวิกฤตนี่คือถ้าไม่ทำเนี่ยถึงตาย
ครับ ครับ
ค่ะ
คำว่าฉุกเฉินกับวิกฤตไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ฉุกเฉินคือรักษารีบด่วนผมยกตัวอย่างบอกว่าเอ่อไส้ติ่งอักเสบ
ครับ
มันก็ฉุกเฉิน
ค่ะ
ครับ
แต่มันไม่ถึงตาย
ครับครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไงก็โอเคผ่าตัดในวันสองวันหรือว่าอะไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจ
ครับ
คือเขาตั้งโจทย์มาอย่างนั้นน่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายดูเหมือนว่าเฮ้ยมันมันต้องส่งนะมันน่าส่งนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับใครใครฟังเหมือนเผยก็ดูอย่างนั้นแต่เมื่อเมื่อศาลก็ซักถามเนี่ยบอกเอ้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ใกล้ๆทำไมคุณไม่ไปรักษาก่อนล่ะ
ครับ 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 อืม ครับ
และข้ออ้างที่บอกว่าไม่มีไม่มีเอ่อผู้เชี่ยวชาญก็ ตอนนี้ก็ปรากฏแล้วว่าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมีมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ครับ
มียาที่รักษาวินิจฉัยและรักษาเบื้องต้นได้ครับ
ครับ
ค่ะ
แพทย์เวรเนี่ยแพทย์เวรเนี่ยนะครับสมมติว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญ ตามตามหลักของโรงพยาบาล เอช เอ นะครับโรงพยาบาล
ครับ
ที่มีแพทย์เฉพาะทางเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า second call
ครับ
ก็คือสามารถถามสอบถามแล้วก็ปรึกษาแพทย์ที่เฉพาะทางที่อยู่ที่โรงพยาบาลได้ซึ่งก็มีมาเป็นสิบปีแล้วล่ะครับ
ครับ คุณหมอครับเผอิญในการที่ให้การของทางแพทย์โรงพยาบาลตำรวจมีการพูดถึงเรื่องว่าจริงๆสามารถส่งตัวกลับได้แต่ว่ามันมีอาการแทรกซ้อนทำให้ทำให้ไม่ได้ส่งตัวคุณทักษิณกลับในประเด็นนี้ที่คุณหมอไปฟังเนี่ยมันมันแทรกซ้อนจริงไหมฮะมันถึงขนาดส่งตัวกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้นะครับ
เอ่อเท่าที่ฟังดูนะครับเอ่ออันที่หนึ่งการหายครั้งแรกเนี่ยนะครับหายตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า
ครับ ครับ ครับ
ยี่สิบห้าสิงหา
ครับ
สามวันนะครับความดัน
ครับ
ค่ะ
ควบคุมได้ อาการแน่นหน้าอกหายไปอันนี้อันนี้ปรากฏในโน้ตชัดเจนนะครับว่าอาการดีขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยต้องมาโผล่ว่าเอ่อเพื่อที่ว่าจะเตรียมการบอกว่ามีนิ้วล็อก
ครับ
ค่ะ
ซึ่งใครๆก็รู้แล้วบอกว่าทางแพทยสภาเขาก็ตัดสินแล้วนะครับบอกว่าการผ่าตัดนิ้วล็อกเนี่ยไม่ได้เรื่องจำเป็น
ครับ
แล้วก็เรียนอย่างนี้ว่าหมอโรคกระดูกที่ไหนก็ผ่าได้
ครับ
นิ้วล็อกนะส่วนนิ้วล็อกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าไงก็ตามก่อนที่จะผ่านิ้วล็อกเนี่ย ทางทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะต้องติดต่อโรงพยาบาล ราชทัณฑ์และเรือนจำเพื่อรับตัวกลับครับ
ครับ คุณหมอครับถามแบบกระบวนการไต่สวนต่อไปซึ่งศาลท่านจะมีการเชิญทางผู้ที่เกี่ยวอย่างเรียกว่าความเห็นทางภายนอกอย่างความเห็นของแพทยสภารวมถึงจำเลยเนี่ยจะมีการเบิกชื่อคุณวิษณุเครืองามมาเข้ามาให้เป็นพยานเนี่ยคือมองว่า น้ำหนักของการไต่สวนต่อไปเนี้ยมันจะมีผลอะไรไหมครับมีชื่อของอาจารย์วิษณุแล้วก็มีความเห็นของแพทย์จากภายนอกมาอย่างเงี้ยครับ
ก่อนจะตอบคำถามนี้นะฮะขอขอค้างเมื่อกี้บอกว่าการแทรกซ้อนอันที่สองเนี่ยคือคือผ่าตัดไหล่
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยตั้งข้อสงสัยว่าผ่าตัดไหล่จริงหรือเปล่า
ครับ
เหตุผลเพราะว่าดูจากรูปเนี่ยนะครับ ทักษิณเนี่ยเมื่อออกจากโรงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยไปตีกอล์ฟได้เลย
ครับอ่าใช่ครับ
ตีกอล์ฟนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่นั่นง่ายๆนะครับ แล้วที่บอกว่าปอกสังเกตดีนะที่คล้องแขนนะครับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยหายไปแล้ว
ครับ ครับ
เหลือปลอกคอ แต่สามารถเดินได้
ครับ
เดินเดินเดินจากรถนะครับไปที่ฮวงซุยของพ่อพ่อแม่เขาอะของตระกูลเขาอะ
ครับ
เดินนั่งไกลนะครับไม่มีคนต้องประคอง
ครับ
ไม่มีไม่มีลักษณะที่ว่าจะต้องติดเตียงติดบ้านติดเตียงอะไรเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการพักโทษวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็ไม่ไม่ปกติ เป็นพิรุธ
อืม ครับ
ย้อนกลับไปที่บอกว่าวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ส่งบอกว่าจะต้องรอเตรียมผ่าคอแต่เนื่องจากคนไข้มีสมองมีปัญหา นะครับไอ้นั่นเนี่ยศาลก็ซักแล้วบอกว่าอันนี้เนี่ยจริงๆมามารอที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เขาก็ดูแลได้
ครับ
แล้วถ้าต้องผ่าตัดก็ค่อยผ่าตัดปรากฏว่าอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ
ไม่มีไม่มีการผ่าตัดใดๆตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม ครับ
นี่คือพิรุธใหญ่
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากทักษิณออกมาไม่มีอาการใดๆเหมือนเหมือนใบพักโทษของของทวีสอดส่องเนี่ยสามารถรักษาได้ทุกโรค
ครับ ครับ
หายเป็นปลิดทิ้ง
ครับ
ไม่มีโรคทางสมองไม่มีเดินเซไม่มีแน่นหน้าอก
ครับ
ออกซิเจนดีไม่มีปลายนิ้วต่ำอีกต่อไป นี่คือข้อพิรุธเนี่ยขั้นร้ายแรง นะครับ
อืม
แล้วมาที่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบห้ามกราคมอ่ายี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญก็จะมามาให้การแล้วมาดูว่าที่สอบพนักงานสอบสวนและลงโทษไปเนี่ยท่านเห็นอะไรเป็นพิรุธไม่ปกติจึงสั่ง
ครับ ครับ
ลงโทษแพทย์ไปสามท่าน
อืมครับ
รวมทั้งส่วนที่ยังไม่ถูกลงโทษเนี่ยนะครับก็มีแพทย์หลายท่านที่ตอนนี้ก็มีการแพทยสภาก็เริ่มมีการสอบสวนแพทย์เพิ่มเติมแล้วครับอีกห้าท่าน
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แพทยสภาก็เลยมาให้การยืนยัน
ครับ
ว่ามันไม่น่าจะมีการป่วยจริง
ครับ
หรือถ้ามีป่วยเล็กๆน้อยๆก็สามารถรักษาด้วยโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ยืนยันทั้งหมดว่าไม่น่าจะป่วยจริง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยที่ที่วิษณุเครืองามนะครับขอย้อนนิดหนึ่งว่า
อ่า ครับ
สามเดือนก่อนทักษิณกลับ สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมในขณะนั้นเนี่ยลาออกจากตำแหน่ง
ครับ
แล้วให้วิษณุเครืองามเนี่ยรับตำแหน่งแทน
ครับ
จนกระทั่ง รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยออกจากตำแหน่งวิษณุก็ออกด้วย
ครับ
แต่ว่าถึงวันที่ออกด้วยเนี่ยทักษิณได้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการถวายฎีกาที่ถือว่ารวดเร็วข้ามขั้นตอนนะครับ
ครับ
เก้าวันออกนี่ถวายฎีกาปกติต้องเดือนสองเดือนไม่มีอะไรเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นพิรุธอีก
ครับ
ทักผมเชื่อว่าวิษณุเครืองามจะมายืนยันได้แค่ว่ากระบวนการเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
อืมครับ
มีการส่งตัวซึ่งเรือนจำกับราชทัณฑ์ก็บอกว่าใช้พรบ ราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้า
ครับ
แล้วก็กฎกระทรวงถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่การที่จะอ้างใดๆเนี่ยนะครับมันต้องมีข้อเท็จจริงรองรับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้แต่วิงวอนขอร้องหรือตั้งความหวังว่า
ครับ
เมื่อความจริงปรากฏว่าการที่ส่งตัวทักษิณออกนอกเรือนจำ ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ซึ่งไม่มีกรงขังไม่มีอะไรเป็นห้องพิเศษ แม้จะมีดูว่ามีการคุมขังมันก็มีมีเจ้าที่เรือนจำมาตรวจสอบหรือว่าอะไรก็มีพิรุธให้การมีพิรุธ
ครับ
ค่ะ
และสำคัญไม่มีหลักฐานการแพทย์บอกว่าป่วยจริง
ครับ
ผมในความเป็นส่วนตัวก็ไม่แน่ใจว่าศาลท่านเห็นด้วยหรือเปล่าก็คือว่าไม่มีการบังคับโทษตามหมายขัง
ครับ อืม
แม้แต่วันเดียว
ครับ ทีนี้จะมาถามคุณหมอต่อเลยฮะครับ
และ ครับ
เพิ่มมันมีคนเริ่มพูดกันหนาหูแล้วก็มีฟังจากน้ำเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณบอกคดีนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยคือมีการเริ่มมีการพูดว่าคดีนี้คุณทักษิณจะรอดแต่ว่าจะไปจบกันที่เจ้าหน้าที่ที่บริหารโทษเนี่ยคุณหมอมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
คือคือการลงโทษของคนที่ ทำผิดหนึ่งห้าเจ็ดนี่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ทักษิณอาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทักษิณเนี่ยใช้จ้างวาน
ครับ
หรือแม้กระทั่งสมรู้ร่วมคิด
ครับ
แต่ประเด็นมีอยู่นิดเดียวครับ
ครับ
สำหรับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลจะพิพากษาพิจารณาพิพากษาว่าการบังคับโทษ ได้ถูกต้องตามหมายขังหรือไม่
ครับ
ถ้าไปโรงพยาบาลตำรวจ ไม่มีไม่มีข้อเท็จจริงที่สนับสนุน
อือฮึครับ
ก็แสดงว่าไม่ได้อยู่เรือนจำ แม้แต่วันเดียว อันนี้มันคนละประเด็นที่เขาพยายามพูดกัน
ครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยพวกพวกพวกโจรครับ พวกปากโจรพวกศรีธนญชัย
ครับ ครับ
นะครับพวกเนติบริกรนะครับพวกข้าทาสทั้งหลาย
ครับ
ขอประนามนะตรงนี้เลย
ครับ
นะครับว่าพูดอย่างนี้เนี่ยก็คือจะช่วยทักษิณใช่ไหม
ครับ
แต่แต่ขอบอกว่าตอนนี้ศาลฎีกาเขาดูแค่ว่าการบังคับโทษเนี่ยเกิดขึ้นจริงครบทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่ รวมถึงทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ไปไปอยู่เนี่ยที่บอกว่าเป็นเป็นผู้ป่วยที่สภาพไม่ดีติดเตียงถ้าเกิดอยู่คุกจะอันตรายถึงแก่ชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
ตั้งแต่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ด
ครับ
ถึงวันเนี้ย ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปดเนี่ย คุณเคยเห็นทักษิณป่วยบ้างไหม
อืม
ท่านผู้ชมเคยเห็นทักษิณป่วยบ้างไหมครับ
ครับ
มาตะโกนด่าคนอื่นเปล่าเปล่าเปล่ามึงกูด่าด่าคุณเซนบ้างด่านักการเมืองฝ่ายตรงข้ามบ้าง ด่าปสมัยคสชบ้างว่าใครใครมาโน่นนี่นั่น ดูแล้วเนี่ยไปตีก๊อกไปไหว้อะไรมันมันเป็นเท็จทั้งเพ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการพักโทษก็เป็นเท็จการไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นเท็จ
ครับ
ตลอดหนึ่งปีที่หมายขังเนี่ยหนึ่งแปดปีนะครับมีพระบรมราชโองการให้อยู่คุกเนี่ยหนึ่งปี
ครับ ครับ
แต่เขาก็แผงฤทธิ์เนี่ยใช้กลไกต่างๆซึ่งอันนั้นถูกลงโทษทีหลังครับศาลไม่ศาลฎีกาไม่เกี่ยว
ครับ
ที่ศาลฎีกาพิจารณาอยู่ประเด็นเดียว ทักษิณ ถูกจำคุกตามหมายขังแล้วหรือยัง
ครับ
ไม่ใช่แค่เอาตัวเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนจบกัน
ครับ
ไม่ใช่ครับ
อืม จริงจริงๆมันมีเคยการมีการพูดว่าถ้าเกิดจะรู้ว่าคุณทักษิณติดคุกแล้วหรือยังเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าใบประชาชนใบที่เป็นใบนักโทษด้วยนะคือก็ไม่มีใครเคยเห็นเหมือนกันถูกไหมฮะที่สวมชุด
รทหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็ก็อันนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องนำสืบต่อไปซึ่งผมเชื่อว่าทาง นอกจากส่วนที่ศาลไต่สวนแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านมีเอกสารอะไรต่างๆอีกมากมาย
ครับ
ซึ่งซึ่ง นี่เหตุผลว่าทำไมเวลาที่ไต่สวนเนี่ยมันมีคำพูดอยู่หลายครั้งหลายคนเลยที่โดนศาลบอกว่าท่าน สาบานตนในการให้การแล้วนะ
ครับ
อ่า
อืม
เขาอาจจะไม่รู้สึกสำนึกว่าว่ามันหมายความว่าอะไร
ครับ
นั่นก็แสดงว่าศาลเริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่ท่านให้การเนี่ยมันไม่ตรงข้อเท็จจริง ท่านก็เลยเตือนด้วยความหวังดี
ครับ
อย่าอย่า อย่าบังอาจแบบว่าท้าทายคำสาบานตน
โอเคครับอ่ะ
คุณหมอตุลคิดว่าคดีนี้ค่ะยิ่งเป็น จุดที่ทำให้คุณทักษิณเริ่มเคลื่อนไหวมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าอ่าอ่าเวลาคนที่จนตรอกเนี่ยมันก็จะดิ้นนะครับ
ครับ
นะครับเคยหมาจนตรอกไหมครับมันก็จะกัดโน่นกัดนี่กัดไปทั่วครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาพูดเนี่ยไปให้ปราศัยหรือว่าอะไรขึ้นเวทีมันก็มันก็จะออกแบบที่ท่านเห็นนะครับ
ครับครับผมครับก็วันนี้ก็ได้ข้อมูลจากคุณหมอไว้เต็มที่เลยนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณหมอตุลครับ
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็มาให้มุมมองในฐานะที่เป็นผู้สังเกตการณ์ในวัน
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ที่ศาลมีการไต่สวนนะฮะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งก็ในฐานะที่เป็นแพทย์เนี่ยคุณหมอเขาก็มีมุมของคุณของแพทย์ชัดเจนนะครับว่าคำให้การของทางแพทย์ที่มาเป็นผู้รักษาตัวคุณทักษิณนั้น มีประเด็นอะไรที่มันเข้าข่ายว่าคุณทักษิณป่วยวิกฤตและต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานจนถึงครบกำหนดการฝากขังนะฮะนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามเพราะเชื่อว่าคดีนี้งวดมาแล้วนะฮะสิงหาคมน่าจะมีคำตอบสำหรับเรื่องของคดีนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเกาะติดกันต่อไปเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายกระแสเหลือเกินบอกว่าคุณทักษิณไปไม่ถึงโทษคุณทักษิณไปแค่ระดับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนบังคับคดีว่าไม่สามารถปฏิบัติตาม
ใช่ค่ะ ใกล้ละ
คำสั่งนะฮะเป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับนั่นคือเรื่องของอ่ะคดีคุณทักษิณ
ค่ะ